สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Story นะคะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศทั้งในและก็นอกสนาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องในปัจจุบันที่น่าสนใจ เราก็ไม่พลาดที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันแล้วค่ะ และในวันนี้ Sportbar Story ขอพาคุณผู้ชมย้อนไปดูเกม Big Match Premier League นะคะ ฤดูกาล 2023-2024 นัดที่ 11 ของฤดูกาล เมื่อวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2566 เป็นคู่ระหว่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแหละค่ะ ที่เปิดเซนต์เจมส์ปาร์ครับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยเจ้าบ้านเขาอยู่อันดับที่ 6 ของตารางนะคะ โดยชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 มีอยู่ 17 แต้ม ขณะที่ผู้มาเยือนอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลก่อนแข่งเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาผลงานยอดเยี่ยมจากการชนะ 7 เสมอ 3 อย่างไม่แพ้ใครเลย มีอยู่ 24 แต้ม นั่นหมายความว่าหากเกมนี้นิวคาสเซิลกำชัยชนะ นอกจากจะลดช่องว่างของคะแนนได้แล้ว เขายังยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับอาร์เซนอลเป็นครั้งแรกในลีกอีกด้วยนะคะ และผลงานการเจอกันล่าสุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2023 อาร์เซนอลเสมอกับนิวคาสเซิลไป 0-0 และวันที่ 7 พฤษภาคม 2023 เนี่ยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแพ้อาร์เซนอลไป 0-2 ค่ะโดยเกมนี้เอ็ดดี้ฮาวกุนซือเจ้าบ้านเนี่ยเลือกจัดทัพมาในระบบ 4-3-3 ใช้ 3 แนวรุกเป็นมิเกล อามิรอน คาลัมวิลสัน และแอนโทนี กอร์ดอนนะคะ ด้านอาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้าวางหมากมาในแผน 4-3-3 เช่นกันแหละค่ะ โดยใช้ 3 แนวรุกเป็นบูกาโย ซาก้า เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย และกาเบรียล มาติเนลลี่ในส่วนของเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกสกอร์ก็เสมอกันอยู่ที่ 0-0 นะคะ ครึ่งหลังนาทีที่ 64 นิวคาสเซิลเนี่ยขึ้นนำ 1-0 จากแอนโทนี กอร์ดอน ยิงหน้าปากประตูเข้าไป โดยจังหวะนี้ล่ะค่ะก็ต้องมีการเช็ค VAR และสุดท้ายผู้ตัดสินก็ให้เป็นประตูจากนั้นก็ไม่มีสกอร์เพิ่มจบเกมนิวคาสเซิลเปิดบ้านชนะอาร์เซนอลไป 1-0 นิวคาสเซิลมี 20 คะแนนนะคะ ด้านอาร์เซนอลมีอยู่ 24 คะแนน ทำให้ปืนใหญ่เนี่ยแพ้เป็นแมตช์แรกของศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ แล้วก็ยังเป็นครั้งแรกด้วยค่ะที่อาร์เซนอลยิงประตูไม่ได้จากการลงสนาม 17 นัดในทุกรายการของซีซั่นนี้ ส่วนนิวคาสเซิลพวกเขาชนะเกมลีกนัดเหย้า 4 เกมติดต่อกันโดยไม่เสียประตูเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2012 เลยค่ะโดยก่อนหน้านี้ชนะเบรนท์ฟอร์ดมา 1-0 ชนะเบิร์นลีย์มา 2-0 แล้วก็ชนะคริสตัลพาเลซ 4-0 นะคะ และแน่นอนว่าคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือแอนโทนี กอร์ดอน ซึ่งเขาเนี่ยกลายมาเป็นฮีโร่ของเจ้าบ้านจากการช่วยสาลิกาดงเก็บ 3 แต้ม พร้อมกับยัดเยียดความปราชัยให้กับปืนใหญ่พ่ายแพ้เป็นครั้งแรกในลีกของฤดูกาลนี้โดยเกมนี้กอร์ดอนยิง 1 ประตูนะคะ สับไกลไป 2 หน เข้าปะทะ 4 ครั้ง และชนะการแย่งบอล 7 ครั้งด้วยกัน ทำให้ขณะนี้ปีกซ้ายวัย 22 ปียิงประตูในพรีเมียร์ลีกทั้งในฤดูกาลก่อนและฤดูกาลล่าสุดไปแล้ว 5 ลูกจากการลงสนามให้ทีมไป 26 นัดค่ะ หลังมีชื่อบันทึกว่าเป็นผู้ยัดเยียดความปราชัยให้กับอาร์เซนอลเป็นนัดแรกเนี่ยนะคะกอร์ดอนก็เปิดใจแล้วค่ะว่าตนเนี่ยไม่รู้ว่าพวกเขาเช็คประตูกันกี่ครั้งแต่ก็หวังว่ามันจะโอเคมันน่าทึ่งมากที่ยิงประตูได้มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมแสดงให้เห็นถึงความกลมเกลียวของพวกเรา พวกเราเป็นทีมที่แท้จริงและเราแสดงให้เห็นในทุกๆนัดเรามีผลลัพธ์ที่ดีในปีนี้แต่เราแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีอีกด้วยทั้งหมดขึ้นอยู่กับผู้จัดการทีมเขาเคี่ยวเข็นเราในการซ้อมมันไม่สำคัญเลยว่าเราต้องเล่นกับใครเพราะว่าเรารู้หน้าที่ของเราเองดีตนต้องการตอบแทนความไว้ใจจากเจ้านายแฟนๆก็ได้เห็นว่าการร่วมแรงร่วมใจของนักเตะเรามีความยืดหยุ่นเราเหลือนักเตะไม่มากหลังชนะแมนยูมา3-0 และเกมนัดนี้เราเล่นกับอาร์เซนอลได้อย่างเหลือเชื่อ ทางฝั่งเอ็ดดี้ฮาวกุนซือของสาลิกาดงนะคะก็ออกมาสารภาพแล้วค่ะสารภาพกับสื่อเลยนะคะว่าเราเนี่ยโชคร้ายหลายครั้งในระยะนี้เราเสียนักเตะแต่นักเตะที่เหลืออยู่ก็ตอบสนองได้ดีทุกคนแสดงให้เห็นถึงสปิริตสำหรับการเช็ค VAR ทุกครั้งเราคิดว่ามันจะไม่เป็นไปตามที่คิดเพราะเห็นความลังเลจากผู้ตัดสินนะคะแน่นอนว่ามันน่าพอใจที่ได้ประตูเกมนี้เป็นการต่อสู้อย่างแท้จริงระหว่าง2ทีมซึ่งเล่นกันได้อย่างไหลลื่นทั้ง2ทีมเนี่ยต่อสู้เพื่อชัยชนะมันไม่ใช่เกมที่สวยงามมันเต็มไปด้วยการดวลลูกกลางอากาศซึ่งชี้ให้เห็นว่าเกมเป็นไปอย่างดุเดือดแต่สุดท้ายเราก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะมันน่ากังวลที่เรามีนักเตะบาดเจ็บหลายรายและเป็นเรื่องที่แย่สำหรับเกมนี้ที่เราน่าจะต้องเสียแดนเบิร์นเพิ่มไปอีกรายเรารู้ว่าต้องเสี่ยงส่งเจคอบเมอร์ฟี่ลงเล่นเป็นตัวสำรองและตอนนี้เขาจำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดไหล่แสดงให้เห็นว่าเรายังมีนักเตะที่ฟิตเหลืออยู่นะคะเราไม่คิดเสียใจกับตัวเองนี่เป็นสัปดาห์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราเรายังมีเกมอีก2นัดก่อนเบรกทีมชาติในส่วนจังหวะที่คายฮาแวตคาปรีเข้าเสียบทางด้านของชอนลองสตาฟแต่ว่าได้แค่ใบเหลืองเนี่ยฮาวก็บอกว่าเราอยู่ใกล้กับเหตุการณ์เขาโชคดีที่ได้แค่ใบเหลืองมีใบเหลืองในเกมนี้มากมายซึ่งตนคิดว่าไม่จำเป็นเลยนะคะในส่วนของมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเปิดใจหลังจากที่ปราชัยนัดแรกในลีกว่าขอชื่นชมผู้เล่นของตนทุกคนสำหรับการเล่นและการแข่งขันในเกมนี้แต่ว่าผลลัพธ์ไม่ควรเป็นอย่างนี้ค่ะซึ่งมันมีเหตุผลสำหรับเรื่องนี้หากมีทีมที่ต้องชนะในเกมนี้มันก็ควรจะเป็นฝั่งอาร์เซนอลนะคะนี่เป็นสิ่งที่น่าละอายประตูนี้ได้รับการยินยอมได้อย่างไรในพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นลีกที่เราบอกว่าดีที่สุดในโลกตนอยู่ในประเทศนี้มา 20 ปีแล้วและตอนนี้รู้สึกละอายใจและขายหน้าเราพยายามทำในสิ่งที่น่าทึ่งและเราเล่นได้ดีทุกสัปดาห์แต่เมื่อนัดนี้เราเล่นไม่ดีพอตนก็ขอยกมือรับผิดชอบเองละค่ะอย่างไรก็ตามสิ่งที่ถูกพูดถึงอย่างมากก็คือประตูชัยของเอนโทนี กอร์ดอนนะคะซึ่งเป็นจังหวะที่เต็มไปด้วยปัญหาโดย VAR ต้องทำหน้าที่เช็คถึง3จังหวะด้วยกันก่อนที่จะยืนยันการเป็นประตู เริ่มจากจังหวะแรกที่โจวิลล็อกค่ะ ตามไปเก็บบอลที่ทีแรกเนี่ยเหมือนจะออกเส้นหลังไปแล้วนะคะ แต่ว่า VAR ก็ให้ผ่าน ต่อมาเป็นจังหวะที่โจลิงตันค่ะ ขึ้นโหม่งแล้วก็ปะทะกับกาเบรียล มากันเยส จากด้านหลังนะคะ ซึ่ง VAR ก็ไม่ได้มองว่าเป็นการฟาวล์ก่อนที่จะเช็คตำแหน่งของกอร์ดอนผู้ทำประตูซึ่งปรากฏว่าไม่ล้ำหน้าค่ะทำให้ประตูของนิวคาสเซิลถูกเช็คผ่านทุกข้อโดยทีม VAR นะคะ ก่อนกลายเป็นประตูชัย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วค่ะที่มีการออกมาพูดถึงการทำหน้าที่ได้อย่างค้านสายตาของกรรมการห้อง VAR และปัญหา VAR ในพรีเมียร์ลีกก็มีให้เห็นแทบทุกสัปดาห์นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยล้วนนำไปสู่ผลการแข่งขันที่ไม่โปร่งใส ดังนั้น Sky Sport ค่ะ สื่อชื่อดังของอังกฤษนะคะ จึงชี้ให้เห็นเหตุผล พร้อมกับอธิบายความจริงที่น่าตกใจค่ะสำหรับจังหวะของกอร์ดอน เขาบอกไว้ว่านะคะหลังการแข่งขันภาพมุมใหม่ในจังหวะตามไปเก็บบอลของวิลล็อก เผยให้เห็นว่าลูกบอลเนี่ยหลุดพ้นเส้นหลังสนามไปแล้ว ซึ่งห้อง VAR ได้สรุปเหตุการณ์ดังกล่าวในบันทึกการแข่งขันว่าไม่มีหลักฐานที่สามารถสรุปได้ค่ะ ในส่วนจังหวะที่โจลิงตันเนี่ยผลักทางด้านของกาเบรียลแล้วก็กอร์ดอนล้ำหน้าสำหรับ 2 จังหวะนี้เนี่ย Sky Sport รายงานจากบันทึกผู้ตัดสินห้อง VAR นะคะ ซึ่งระบุว่าประตูของแอนโทนีกอร์ดอนได้รับอนุญาตให้เป็นประตู เนื่องจาก VAR ไม่มีมุมกล้องที่มองเห็นการปะทะกันระหว่างโจลิงตันกับกาเบรียลอย่างชัดเจน ซึ่งพวกเขาไม่สามารถระบุได้เลยค่ะว่าโจลินตันเนี่ยสัมผัสบอลครั้งสุดท้ายเมื่อใด และด้วยเหตุนี้จึงลามไปถึงประเด็นที่ว่ากอร์ดอนล้ำหน้าจริงหรือไม่นั่นแหละค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ชัยชนะเหนืออาร์เซนอลก็ส่งผลให้สาลิกาดงฮึกเหิมและมีกำลังใจในการลงสนาม นัดที่จะบุกไปเยือนดอร์ทมุนด์ทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 2023-2024 ในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอนนะคะ หลังนัดที่แล้วเปิดบ้านพ่ายไปก่อน 0-1 ด้านอาร์เซนอลนัดต่อไปเนี่ยมีคิวลงสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 2023-2024 ในวันที่ 9 พฤศจิกายนด้วยการเปิดบ้านพบกับเซบีย่าจากสเปน โดยนัดก่อนหน้านี้ก็บุกไปชนะมาได้ก่อนค่ะ 2-1 ก็ต้องมาดูกันนะคะว่าความพ่ายแพ้ในลีกอย่างน่าเจ็บใจ จะส่งให้ปืนใหญ่เอาความเจ็บปวดและโกรธแค้นไปลงกับเซบีย่าได้หรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอติดตามชมกันค่ะ